ไม่แต่มันไม่มีแบบนี้
มาไม่ได้ใช้เอง
อ๋อเอาแบบนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยมาร์คคือวิชาจะลดลงไปอีก
ใช่ใช่เขาเป็นใคร
ไม่มีอะไร
ตัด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 1 ส่วน 2เท่ากับ cos 1/2 60สิฮะ
ใช่
แล้ว
เสร็จแล้ว
เก่งมาก
ครับข้อต่อไป
มา
แล้วบอกให้ใครเข้าไปล่างนี่ยัง
ไม่รู้ว่าหนูบอกว่าติดตามภาพจากทวิตเตอร์
เป็นแกน1 โอ้ข้อนี้
ไม่มาล่าง
ยากเนี่ย
ไม่ได้เรียนนานมากลืม
เห็นโจทย์ยังไม่รู้เลยวิชาอะไรคิดดูสิ คิดดูว่าไม่ได้เรียนนานแค่ไหนนี่วิชาอะไร ตำราเขาเปลี่ยนไปแล้ว
พี่ไม่เคยเรียนม.4 เลย